พาคุณแม่ไปช็อปกันแล้วนะครับ เดี๋ยวพาคุณแม่ไปอีกงานหนึ่งครับ เป็นงานที่น่าสนใจอีกงานหนึ่งไปเดินสวนคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
โดยมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และกรุงเทพมหานครพร้อมด้วย ยี่สิบแปด องค์กรภาคีเครือข่ายครับ ร่วมจัดงานสีสัรพรรณไม้ เทิดไท้บรมราชินีนาถ โดยรวบรวมเอาพันไม้สวยงามจากทั่วประเทศครับ พร้อมจัดนิทรรศการ แล้วก็การจัดจำหน่ายผลผลิตจากโครงการในพระราชดำริด้วยครับ งานสีสัรพรรณไม้ เทิดไท้บรมราชินีนาถจัดขึ้นที่สวนจากภูผาสู่มหานาที ตรงนี้นะครับเป็นสวนที่มีการต่อขยายจากสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เขตจตุจักรนี่เองครับ ภายในงานเนี่ยมีการจัดแสดงกิจกรรมมากมาย เช่น นิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์ ป่าชายเลนนานาชาติ รัชกาลที่เก้า นิทรรศการการปลูกกาแฟโรบัสต้าครับนี่ เอฟ ซี กาแฟต้องไปดูนะครับนิทรรศการปทุมมาราชินีป่าฝน อันนี้สวยงามมากๆ นิทรรศการปลาตะโกกนะครับ สืบสานพระราชปณิธานฟื้นฟูปลาไทย สู่สัตว์น้ำเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน นิทรรศการซากดึกดำบรรพ์ การจัดแสดงผลิตภัณฑ์หม่อนไหม รวมไปถึงการจัดจำหน่ายผลผลิตจากโครงการหลวง โครงการในพระราชดำริ มีตลาดนัดผลไม้ครับ มีตลาดนัดต้นไม้ด้วย มีผลิตภัณฑ์โอท็อปจากกรมปศุสัตว์ที่พลาดไม่ได้ก็คือจุดเช็คอินภายในงานครับ ซึ่งจะเต็มไปด้วยทุ่งดอกไม้สวยงามทีเดียว มีสวนกล้วยไม้ให้ได้ชม มีวิวธรรมชาติให้ได้ถ่ายรูปกันสวยงามมากๆ งานยังคงจัดต่อเนื่องไปจนถึง สิบสาม สิงหาคมนี้นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกา ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ